เดี๋ยวอาเกลือปลาเต็มนึงแล้วเขาไปนั่งมกันทุกนเนาะโดยหยิบเกลือปลานะกินแบบพี่ปลาคนเป็นปลาเจ้าไหนกินนะคือกุกอคือเครียดซิซิมาออกไปอ้าวลูกเอ้ยสิพากับกยอดกันยนต์ว่นั่งยิ้มนั่งหัวยนต์ว่ปลาบนบงมีอารมณ์บนบอดในน้ามันเฮ้ ฟังเพลงก็สิฮ้องทุกฟังเราฮ้องมึงดุบ่แม่คือหัวฮ้องจ้ะลานางเอ้ยสมมุติว่าคั่นเจ้าเป็นเมียอ้ายขอเศาสองงสได้บ่เมียนะคุณก็ขิใส่2บาทขอให้ฟัง ไอ้จอมาหาน้องดแววด้แล้วหรอวะโดยแล้วแล้ว <c oughs> ดีมาไอ้มีเวะผิดแล้ว <c oughs> กระเหลืองสองเฮานี่แหละไปสั้นกันไปลมกันอยู่ทั้งทีแดนฮอนอยู่นี่มหาไอ้มีผิดแล้วเบามากระเหลืองเฮาดี่แหละองมีลูกได้สามเดือนหร <c oughs> อกเบาไป อ๋อแกแท่และะ้วเนาะเป็น,เ,ปนเรื่องวอาลินสะเบอร์จะนอนนะพลอจะมีท้องสามเดือนนอนน้ำกบติหนาจะแห้งคือกบอีกเยอะสิ <c oughs> จัดจัดให้เอาให้มีหลีสเบอรนี่ฮะกระเลียงเขานี่แบบม่พ่อแม่เขากายยากเอไปขอคือซันโคอมประเทนี่อาเอาเงินยูซิเลอร์ไปแต่นงน้อง มีแต่หน้าท้องน้อยท้องเดียวนี่คันสิขายกันมือหน้าเขาสิกินยังคันเทาเอากันไปหน้าพ่อแม่ให้ก็มีแต่ซ้ำนี้เจ้าก,ก็เอาไปจำ้จำเลยจ้ำลูกไส้แล้วน้องมสองทางสบอโอ้เจ้าว่เห็นสบอขอลงเฟธาหน,นปะปฐุมมาอีหยงซับซับเอีหยังหมดเลยคอย,อย,งงอย,ะยรอะเบิดจื้อโมเมนต์ปฐุมมาอสังหาริมซัพหรือเปล่เออตัวหน,าน้าทะเลอไอ้ไอ้ก็เห็นอยู่อืมตัวหน,าน้าทะเลอาสังกับไปเบิ้งซะนะแม่ดอกเบียกับตแม่นล่ะโอ้กด็ดีต่อน,นี่น่าเสื่อไปไปเแบบิ้งซะนะ สวัดีเจ้าสวัสดีสสดเจ้าเซนังมียังไงช่วยบัวจ้าอ๋อยินกระจาว่าบริษุทธาทับจำใบตัดินเจ้าไม่แล้วครับจำใบตัดินบ้าง น้องยังเรียนอยู่ะน่องเรียนจบแล้วดิจบแล้วคือใส่สุดนักศึกษามาโอ้ยยินโมั่วใส่สุดนักศึกษามาดอกเว้วยต่ำอนุมัติได้ว่าเาไปน้องก็ได้คือกันเบิร์ตทะเลเนาะโบว่าสีใส่สุดได้มาเอาก,ก็อนุมัติได้ขันเราครบตามเงื่อนไขเขาเนาะดินนี่งามเลยนี่ดินใกล้เขตพัฒนาบ้านหนองแม่ห้างนี่อยากได้เท่าไหร่เลยนี่ว่าอยากได้สักสิบล้านสิบล้านเอาเพี้ยนอย่างไรนีไนนน่ไปเฮ็ดดอกหน่อยบ่พอที่สิบล้านไปเฮ็ดดอง แต่ค่าข้าวปุ้นกนย,นยังสิบล้านละยินสำหรับเพลงแมนมีเมืองลาวฮ้องแต่ค่าข้าวปุ้นยังฮอดสิบล้านคือบอกห้าสิบล้านเลยกันสิไปเห็ดดอกนี่โอ้ท้าวอะไรก็ว่าห้าสิบล้านเอาห้าสิบล้านเลยเนาะโอเค,อเคฉันมีแต่อีกประมาณหนึ่งส่วนเดี๋ยวไอ้หอพนักงานเพป็นเกียมสัญญาแล้วก็ถือว่าอนุมัติได้เงินวันนี้เลยเจ้าอนุมัติไวเียเนาะฉันครบตามเงื่อนไขกับบริษัทหน่าวการอนุมัติเลยเจ้าโดยขอบใจเลยเจ้าขอบใจ บริษัทปธุมมาอาสังหาริมทรัพย์บริการปล่อยเงินคู่เปลี่ยนทรัพย์สินของฐานให้เป็นเงินอนุมัติไว้ภายในหนึ่งมือเท่านั้นสนใจติดต่อสอบถามศูนย์สองศูนย์ห้าสอบริษัทปรทุมมาอาสังหาริมทรัพย์เรื่องเงินเรื่องง่าย